สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สู่ Aksorn on Learn ค่ะ ครูมินนี่คนสวยคนเดิมค่ะเด็กๆคะหนังสือ My English นะคะป.1 ค่ะเด็กๆคะหน่วยที่ 3 ลูกเด็กๆจำได้ใช่ไหมคะเด็กๆขาถามหน่อยดีกว่า เด็กๆเคยเห็นอันนี้ไหมสี่เหลี่ยมสีแดง เอ้ย ขอภาษาอังกฤษลูก มันคือสี่เหลี่ยมสีแดงค่ะ บอกว่าอะไรคะ It's a red square ใช่ไหมคะ It's a red square มันคือสี่เหลี่ยมสีแดงใช่ไหมลูก นี่ ไม่เชื่อหรอกว่าเราจำได้หมด คุณครูมินนี่จะพูดนะ แล้วหนูบอกว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร โอเคไหมคะ อันแรกค่ะ เอาเป็นสีส้มค่ะ เป็นอะไรลูก ดวงดาวดีกว่านะคะ มันเป็นดวงดาวสีส้มนะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะ มันเป็นดวงดาวสีส้ม อะไรนะ ใช่เก่งมากค่ะ a หรือ an an ป่ะใช่ไหมลูกเพราะมันคือสีส้มใช่ไหมคะ It's an orange star. It's an orange star นะคะ มันเป็นดวงดาวเป็นรูปดาวเนอะสีอะไรลูก สีส้มใช่ไหมคะ เอาอีกค่ะ ไข่ เออ รูปไข่รูปวงรี รูปวงรีสีอะไรลูก สีฟ้าดีกว่ามันเป็นรูปวงรีสีฟ้า มันเป็นรูปวงรีสีฟ้า ใช้คำว่าอะไรคะลูก มันเป็น it's รูปวงรีสีฟ้าลูก อ่ะ ทวนไหมวงรี oval oval สีฟ้าคือคำว่า blue นะคะ blue เป็นรวมกันลูก เป็นคำว่าอะไรคะลูก It's a blue oval. It's a blue oval. มันเป็นรูปไปลูกวงรีสีอะไรคะ สีฟ้าใช่ไหมคะ อีกสีดีกว่า สีโปรดคุณครูมินนี่ดีกว่าเดาซิลูกสีอะไรลูก สีเหลือง สีเหลืองนะคะ เดาซิว่าคุณครูมินนี่ชอบกินอะไรคะที่สีเหลืองๆลูกเดาเลยค่ะ กล้วยเก่งมากค่ะนะคะ กินผลไม้นะคะ กินกล้วยนะคะเด็กๆค่ะ เป็นอะไรสีเหลืองนี่ลูก ทรงอะไรนะ คล้ายๆสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ว่าไม่ได้แบบเหมือนจัตุรัสเป็นรูปเพชรอะรูปเพชรอะเขาเรียกว่ารูปทรงอะไรนะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมคะ เราใช้คำว่าอะไรเอ่ยลูก diamond เก่งมากค่ะคำว่า diamond นะคะ เมื่อกี้สีอะไรคะลูก สีเหลืองใช่ไหมคะ มันเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสีเหลืองค่ะ ตอบค่ะ เลิศค่ะนะคะ It's a yellow diamond. It's a yellow diamond นะคะ อีกสักอันได้ไหมสีเขียวดีกว่า อะไรสีเขียวดี ดวงดาวไปเลยใช่ไหมวงกลม เออ ลืมไปเลยเนาะ วงกลมสีเขียวลูก ตอบเลยค่ะ เก่งมากค่ะ It's a green circle. It's a green circle. มันเป็นวงกลมสีอะไรลูก สีเขียวใช่ไหมครับ เด็กๆคะคุณครูถามหน่อย คิดว่าโลกของเราเนี่ยสมมติหนูไปลูกหนูไปไหนมาไหนเงี้ยหนูจะพูดเลยไหมมันคือสีฟ้า มันคือสี่เหลี่ยมสีฟ้า มันคือวงกลมสีแดงลูกบางทีเราจะมีการถามเพื่อนนะคะ ว่าอุ๊ย มันใช่รูปสามเหลี่ยมไหม มันใช่รูปสี่เหลี่ยมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันใช่รูปวงกลมหรือไม่บางทีเราไม่แน่ใจใช่ไหมเรามาดูกันดีกว่าค่ะนะคะในบทนี้ค่ะจะเป็นเรื่องของ Is it a triangle นะคะ Is it a triangle? มันใช่ triangle หรือไม่นี่ เริ่มต้นฟัง 4 คนนี้ค่ะนะคะโอ้โหนะมีลูกนะคะบอยแบนด์เลยนะคะโอ้โหเป็นแบบบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปรวมกันนะลูกเนาะมาดูกันดีกว่าลูกว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง และแต่ละอันเนี่ยน่าจะมีความหมายว่าอะไรเดี๋ยวลองเดาความหมายของเขาดูกันนะคะ
Is it a triangle?
Yes, it is.
Is it a star?
No, it isn't.
โอ้โหเป็นไงลูกเมื่อกี้หนูฟังดูลูกหนูพอจะออกเสียงตามเขาได้ไหมคะบางคนบอกเหมือนจะได้นะคะแต่ยังไม่ชัวร์100%นะคะมาดูกันดีกว่าลูกว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะคะ ประโยคแรกเขาพูดอย่างนี้ลูก Is it a triangle? Is it a triangle? เขาตอบว่า Yes, it is. Yes, it is. ประโยคต่อไปเขาพูดอย่างนี้ลูก Is it a star? Is it a star? เขาตอบว่า No, it isn't. No, it isn't. ลองฟังอีกครั้งไหมแล้วลองดูเนื้อตามไปด้วยเนอะแล้วเราก็ลองแบบพูดตามไปด้วยดีกว่าค่ะเด็กๆครับภาษาอังกฤษลูกต้องพูดเยอะๆนะคะพูดเรื่อยๆค่ะถูกผิดไม่เป็นไรค่ะพูดไปก่อนให้เราจำได้นะคะมาค่ะ
Is it a triangle?
Yes, it is.
Is it a star?
No, it isn't.
เด็กๆเมื่อกี้เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเวลาเขาพูดประโยค2ประโยคนี้มันมีความต่างกันเล็กน้อยนะระหว่างประโยคนี้ลูกกับประโยคนี้ค่ะตรงไหนต่างกันลูกเสียงด้านหลังเสียงด้านท้ายจริงไหมคะประโยคแรกเขาพูดว่า Is it a triangle? Is it a triangle? มันมีการทำให้ลูกเขาเรียกว่าเสียงมันจะขึ้นไปด้านบนใช่ไหมคะ Is it a triangle? แต่ประโยคข้างหลังเขาพูดว่า Yes, it is. Yes, it is. เขามีการ yes it is อย่างนี้ไหมไม่แปลว่าเขาทำไมลูกไม่ได้ขึ้นจริงไหมคะคราวนี้ลูกอันที่สองล่ะเขาก็พูดว่าอะไรนะ Is it a star? Is it a star? ขึ้นไหมขึ้นเหมือนกันเลย No, it isn't. No, it isn't. เขาขึ้นไหมลูกเขาไม่ขึ้นมีใครเดาได้ไหมว่าทำไมประโยคข้างหน้าเนี่ยถึงต้องมีการขึ้นเสียงสูงแต่ข้างหลังไม่ต้องขึ้นเสียงสูงลูกคุณครูใบให้ใบยังไงดีลูกนี่ใบแบบนี้ดีกว่า นี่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 ใบ้เลยลูกใบ้เลยค่ะนะคะใบ้เพราะว่านี่เป็นประโยคคำถามค่ะเด็กๆขาเด็กๆจำไว้นะคะ ถ้าเกิดมีการถามว่าใช่หรือไม่นะคะ ถามว่า is ลูกถามขึ้นต้นด้วย is ค่ะเด็กๆคะข้างหลังต้องขึ้นเสียงสูงว่า ใช่ไหม ใช่หรือไม่ ไทยเราก็เป็นนะคะ นี่คือสามเหลี่ยมใช่ไหมเห็นไหมมันคือสามเหลี่ยมใช่ไหมนะคะมันคือรูปดาวใช่ไหม มันคือรูปดาวใช่ไหมลูก แปลว่าอะไรคะ ถ้า is ขึ้นต้นเป็นประโยคคำถาม ต้องขึ้นเสียงสูงข้างหลังค่ะอ่ะ ออกเสียงพร้อมกันลูก Is it a triangle? อีกครั้งค่ะ Is it a triangle? Is it a star? Is it a star? เยี่ยมมากเลยนะคะ แต่บอกเล่าลูกต้องขึ้นไหม ไม่ต้องขึ้นเสียงสูงนะคะ คราวนี้เขาตอบว่านี่คือสามเหลี่ยมใช่ไหม เขาตอบว่า yes it is ใช่ ใช่ไหมคะ ใช่ มันคือสามเหลี่ยมจริงปะรูปไหนเอ่ยลูก รูปนี้ใช่ไหมคะ เนาะรูปน้องพิซซ่าตรงนี้เลยนะคะ ต่อมาลูกเขาถามว่าอะไรเอ่ยลูก Is it a star? Is it a star? มันใช่รูปดาวไหม เขาตอบว่า No it isn't. No it isn't ใช่ไหม ไม่ใช่จริงปะไม่ใช่ มันไม่ใช่รูปดวง ดาวใช่ไหมคะปะมาดูโครงสร้างเรื่องนี้กัน อันแรกค่ะเด็กๆคะนะคะ นี่ค่ะ ประโยคว่า is it a triangle มีความหมายว่ามันคือสามเหลี่ยม ใช่หรือไม่เห็นไหมใช่หรือไม่ลูกนะคะเขาตอบว่า นี่ลูก yes it is ใช่ มันคือสามเหลี่ยมจริงไหมใช่ มันคือสามเหลี่ยม เปลี่ยนใหม่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่สามเหลี่ยมแล้ว ต้องตอบว่า no it isn't. No it isn't มันไม่ใช่รูปสามเหลี่ยม เด็กๆ บอกคุณครูมินี้หน่อย ทำไมประโยคข้างบน ถึงต้องใช้คำว่า is it is it ทำไมลูก เด็กๆเห็นไหมมันต่างกันไหม is it นี่ลูก แต่นี่คือคำว่า it is ประโยคคำถามต้องเอากริยาอยู่หน้าประธานจำได้ไหมคำถามกริยาอยู่หน้าประธานคำถามกริยาอยู่หน้าประธานคำถามกริยาอยู่หน้าประธานนะคะแต่บอกเล่าเป็นประธานแล้วก็กริยาธรรมดาว่า it is it is เนอะคำถาม is it บอกเล่า it is คำถาม is it บอกเล่า it is ลูกเนาะจำไว้ลูกถามว่า is it a triangle ตอบเลยว่าใช่กับไม่ใช่เบลบอกอ้าวคุณครูมินี่คะ ตอบทำไมต้องมีคำว่าใช่กับไม่ใช่ล่ะคะเราดูนะคุณครูถามว่ามันคือรูปสามเหลี่ยมใช่หรือไม่เด็กๆต้องตอบกันว่าใช่จริงไหมใช่มันคือรูปสามเหลี่ยมกับไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมจริงไหมลูกคุณครูเปลี่ยนใหม่นะคะคุณครูถามว่าอะไรดีลูกถามว่า how are you จำได้เปล่าโอ้โหนานมากเลย how are you เธอสบายดีไหมเป็นอย่างไรบ้างต้องตอบแม้ว่าใช่ฉันสบายดีไม่ต้องรู้นะอันนั้นตอบว่า I'm fine I'm good I'm great ไปได้เลยอย่าลืมนะคะ สรุปค่ะถามไหมลูก is ลูกต้องตอบด้วย yes หรือ no ว่าใช่กับไม่ใช่คำถามใช้ is it กริยาอยู่หน้าประธานนะคะบอกเล่าใช้ it is ประธานกริยาธรรมดานะคะ เรามาลองฝึกตอบคำถามข้อแรกกันดีกว่าค่ะ ข้อแรกค่ะนะคะ อุ๊ยน้องผู้ชายคนนี้โอ้โหนะคะนั่นเลยค่ะโอ้โหหูเด่นมากเลยนะคะเนี่ยนะคะน้องถามว่า Is it a triangle? Is it a triangle? ตาเราตอบลูกลองเดาลูกจากรูปภาพก่อนค่ะอ้าวบอกก่อนเลยว่าต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ดูจากรูปภาพสิลูกนี่คือรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมตอบว่าใช่ไหมลูก No เก่งมากค่ะ No อะไรต่อคะ No it isn't. No it isn't ไม่ใช่มันไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมใช่เปล่าออกเสียงพร้อมกัน Is it a triangle? อย่าลืมเสียงสูงนะอีกครั้งนะ Is it a triangle? No it isn't. No it isn't นะคะดิมือคุณครูมินนี่ไหมพอเวลาพูดเนี่ยถ้าเราแบบกลัวลืมนะเอามือทำตามแบบมือขึ้นสูงมือลงต่ำจะได้แบบไม่ลืม Is it a triangle? เราเอามือขึ้นมาก่อนมาลูกมายกนิ้วขึ้นมาลูกคนละนิ้วค่ะนะคะแบบบอกนิ้วไหนคะนิ้วก้อยก็ได้ค่ะนะคะนิ้วชี้ง่ายสุด Is it a triangle? Is it a triangle? No it isn't. No it isn't เห็นไหมจำไว้นะถ้าเราลืมลูกใช้มือช่วยไปก่อนได้นะคะข้อต่อไปค่ะข้อที่2ลูกเป็นรูปของลูกบาสเด็กๆจำได้ไหมว่าลูกบาสเนี่ยเป็นทรงเลยคะลูกทรงกลมใช่ค่ะลูกบอลลูกบาสเป็นทรงกลมใช่ไหมคะทรงกลมเราเรียกว่า circle เก่งมากๆค่ะ circle นะคะคราวนี้ลูกนี่ลูกนะเขาถามว่า is it a circle? Is it a circle? เด็กๆตอบค่ะเก่งมากค่ะใช่ค่ะ Yes it is. Yes it is นะคะออกเสียงพร้อมกันค่ะ Is it a circle?
Is it a circle? Yes, it is. Yes, it is. เป็นรูปอะไรลูก รูปทรงกลม สีอะไรเอ่ย สีส้ม บอกหน่อยสิ มันเป็นรูปวงกลม รูปทรงกลมสีส้ม ภาษาอังกฤษบอกว่า it's เก่งมาก It's an orange circle. It's an orange circle นะคะ เยี่ยมมากๆเลยเห็นไหม ของใหม่ได้ของเก่ายังไม่ลืมเลยอ่ะ โอ้โห ไม่เก่งงี้ล่ะ 3ลูก เดาสิคะ นี่คือรูปของอะไรคะลูก นะคะ นี่ผมบอกเป็นรูปว่าว ถูกต้องค่ะ เป็นรูปว่าวค่ะนะคะเด็กเก่งมากเลยค่ะ รูปว่าวนะคะเด็กๆค่ะ รูปว่าวเป็นรูปทรงอะไรคะลูก เป็นรูปทรงอะไรลูก น้องไดลูก น้องไดนะคะ1 diamond 2ไดโนเสาร์เลือกค่ะ ไดเลยค่ะ น้อง diamond นะคะ น้อง diamond เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมนี่ ให้เดาว่าเขาถามว่าอะไร พอเพื่อนตอบว่า yes it is. Yes, it is. ใช่ ตอบว่าใช่แสดงว่าต้องถามว่ามันใช่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหรือเปล่าจริงไหมลูก คือต้องได้คำว่าอะไรคะ Is it a diamond? Is it a diamond? นะคะ Is it a diamond? ถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ Is it a diamond? Is it a diamond? Yes, it is. Yes, it is นะคะ คนนี้เป็นผู้ถามนะลูกนะ นะลูก น้องผู้ชายเป็นผู้ถามนะคะ แล้วก็นะคะ น้องหญิงนะคะ น้องหญิงเป็นผู้ตอบค่ะ คุณชายถามค่ะ คุณหญิงตอบเลยค่ะ รูปต่อไปค่ะ อุ๊ย รูปอะไรเอ่ย Mirror mirror นะคะ กระจกวิเศษบอกข้าเถิดนะคะ ใครงามเลิศในปัตตภีเดาซิคนไหนลูก นี่เลยนะคะ โอเคนะคะนี่ค่ะ คราวนี้ใครถามมาลูก ใครเป็นคนถามลูกคราวนี้ลูกบอกน้องผู้ชายถาม เก่งมากค่ะ น้องผู้หญิงทำไมลูก ถามน้องผู้ชายก็ถามลูก มีแต่ผู้ถามไร้ผู้ตอบนะคะ <laughs> งงไหมไม่รู้นะ มีแต่คนถามไม่มีคนตอบนะคะ มาดูกันดีกว่าว่ารูปนี้นี่ เอางี้ดีกว่าคุณครูจะสมมุติ เด็กๆรับบทเป็นน้องผู้ชายคนนี้ค่ะนะคะ เมื่อกี้ลูก น้องผู้หญิงชื่อว่าน้องเลยลูก น้องลีอ่ะน้องลี ส่วนตาหนูลูกนะ หนูชื่อว่าน้องเลยลูก น้องลือนะคะ น้องลือ หนูชื่อว่าน้องลือนะคะนะคะ น้องลือกับน้องลีคุยกันค่ะนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆตอบเลยค่ะ คุณครูเป็นน้องลีค่ะ คุณครูมินี่นะคะ แล้วบทน้องลีสาวนะคะ คุณครูมินี่พูดว่า Is it a circle? อุ้ยเสียงเหมือนน้องลีเลยไหม Is it a circle? เฮ้ย เด็กตอบค่ะ Yes เหรอลูก ดูดีๆดีๆลูก Yes หรือว่า no? Yes หรือว่า no? นี่วงกลมมาลูก นี่วงกลมต้องอย่างนี้ลูกนะคะ ถูกต้องค่ะ ตอบว่า no ค่ะ no อะไรคะลูก no เฉยๆเลยไหมลูก ไม่ลูก no เก่งมาก ๆ ค่ะนะคะ No, it isn't. No, it isn't. Is it a circle? Is it a circle? No, it isn't. No, it isn't. บอกคุณครูมินี่หน่อยสิ มันไม่ได้เป็นรูปวงกลม แต่มันเป็นรูปอะไรเอ่ย Oval เก่งมาก ๆ oval วงอะไรลูก ทรงรีใช่ไหมคะ ทรงรี oval ต่อไปลูก มันเป็นทรงรี It's an oval. It's an oval นะคะ มันเป็นรูปทรงรีจริงไหมคะ เห็นไหม ด้านนี้ยาวกว่าด้านนี้นะลูกเนาะนี่มีคุณครูมินนี่นะคะ ยืนอยู่ข้างในเลยนะคะต่อไปบอกคนบอกโอ้ศิลปะที่1ปะเนี่ย เกรด4ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ไม่ได้อวดนะ บอกเล่านะคะต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยบางคนแบบหิวเลยนะคะบางคนแบบ น้ำลายไหลเลยนะคะน้ำลายไหลนะคะ มาค่ะนะคะ น้องลือถามว่าอะไรไม่รู้ลูก น้องลีตอบว่า Yes, it is. Yes, it is นะ แปลว่าตอบว่าใช่ นี่คือทรงอะไรเอ่ย ทรงนี้ลูก นี่ลูก อะไรคะ ตัว T ตัว T triangle เก่งมาก triangle triangle ก็คือทรงสามเหลี่ยมใช่ไหมอ่ะครูถามไปคำถามลูก มันเป็นทรงสามเหลี่ยมใช่ไหม มันเป็นทรงสามเหลี่ยมใช่หรือไม่ เด็กๆถามว่า อะไรนะ เอาแบบชัดๆ อีกครั้งหนึ่งลูก เออ ใช่แล้วค่ะ Is it a triangle? Is it a triangle? มันเป็นทรงสามเหลี่ยมใช่ไหมนะคะตอบว่า Yes, it is. Yes, it is. อ่ะ ออกเสียงพร้อมกัน Is it a triangle? Is it a triangle? Yes, it is. Yes, it is. เยี่ยมมาก ๆ เลย เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมเนาะโอ้โห แต่ว่าชิ้นใหญ่ไหมลูก ชิ้นใหญ่มากเลยเราซิว่านี่คือเค้กที่ไหนคะ ระหว่างเค้กที่ประเทศไทยนะคะ หรือ2ลูกเป็นเค้กที่เมืองลูกฟลอปทรอปิก้าค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นเลยลูกเมืองคุณครูมินนี่เองชื่อว่าเมืองฟลอปทรอปิก้านะคะ เค้กชิ้นโตมากเลยค่ะ นี่คือขนาดของปากของหนูลูกนี่คือขนาดของเค้กลูก เราไม่ได้ซูมนะ ของจริงเท่านี้เลย นี่ชิ้นเดียว เธอคิดดู แล้ว1ปอนด์มี8ชิ้นอะคิดดูกันว่าวันเกิดของเราอะคนกินได้กี่ประเทศนะคะ ว้าว เรามาทบทวนกันดีกว่า ว้าวว้าวนะคะบอกโอ้โห เป็นทำไมลูกหุ่นยนต์หรือเปล่านะคะ ทบทวนเบาๆกันค่ะนะคะ ว่าวันนี้ลูกเราเรียนอะไรกันไปบ้างได้ไหมคะ การถามว่ามันใช่รูปทรงจุดๆๆที่เราต้องการจะสื่อเนี่ยนะจะถามเนี่ยหรือเปล่า เราถามว่าอะไรเอ่ยลูก มันใช่รูปทรงจุดๆๆหรือเปล่า หรือไม่ ขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรเอ่ยลูก ขึ้นต้นด้วยคำว่า is ใช่ไหมคะ is นะคะ ตามด้วยคำว่า it ใช่ไหมลูกนะคะ ตามด้วยลูก a หรือ an จริงไหม a หรือ an อย่าลืม a หรือ an นะ ตามด้วยทำไมลูก รูปทรงของเราและอย่าลืมเครื่องหมายคำถามค่ะ question mark ข้างหลังด้วยนะคะ คราวนี้ลูกตัวอย่างเช่นครูจะถามว่า นั่นคือรูปทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหม ถามว่าอะไรคะ Is it a square? Is it a square? ฟังดีๆนะคะ Is it a square? อย่าลืมอะไรบ้าง เสียงจำได้ปะเสียงท้ายต้องขึ้นสูงนะคะ ต้องขึ้นสูงด้วยนะคะ Is it a square? พร้อมกันลูก Is it a square? ไอ้เก่งมาก ถามต่อ นั่นคือรูปทรงสี่เหลี่ยม อะไรดีลูก สี่เหลี่ยมนี่ดีกว่า ที่มันแบบไม่ใช่ square สี่เหลี่ยมขนมเปียก เปียกอะไรลูก เปียกอะไรคะ เปียกปูนนะคะ ขนมเปียกปูนค่ะ เป็นคำว่าอะไรลูก Is it a diamond? Is it a diamond? นั่นคือรูปทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหม ต่อไปเมื่อถามว่า is it ถามว่า is it เวลาตอบต้องตอบว่า yes กับ no ใช่ไหมตอบว่า yes กับ no ใช่ไม่ใช่นี่ลูก อันแรกค่ะ yes เป็นการตอบนะคะ yes แล้วก็ no ครูถามหน่อย แค่นี้เลยได้ไหม ใช่ ดูไม่น่ารักเลยเนาะ เพิ่มเติม Yes, it is. Yes, it is เครื่องหมาย full stop ต้องห้ามลืม ต่อไปลูก ไม่ใช่ค่ะ it เลยคะ It isn't นะ It isn't ไม่ใช่ค่ะ No, it isn't. No, it isn't อ่ะ ออกเสียงพร้อมกันลูก Yes, it is. No, it isn't ใช่กับไม่ใช่ใช่ไหมคะ โอ้ย มี inbox ถามมาว่า it isn't คืออะไรหรอ ใครถามเนี่ยต้องให้รางวัลแล้วนะคะ เป็นลูกเนี่ยอย่างนี้ดีลูกที่สงสัยอย่างเงี้ย เอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ยอยากรู้ถามเลยเก่งมาก นี่นะคะคำว่า it isn't ค่ะ ย่อมาจากคำว่า is not is not นะคะ is not ลูกเป็นรูปเต็ม isn't เป็นรูปย่อนะ ออกเสียงพร้อมกันลูก is not is not isn't isn't เก่งมาก คุณครูจะพูดนะคะ สิ่งของมาดีกว่าแล้วก็มีแบบรูปทรงด้วยแล้วหนูบอกว่ามันคือรูปทรงนี้ใช่ไหมนะคะแล้วคุณครูเป็นผู้ตอบดีไหมงงไหมงงเอาใหม่นะคะ งงเอาใหม่ เอางี้ลูกคุณครูจะพูดเป็นสิ่งของนะคะ แล้วก็ถามว่าเป็นรูปทรงนี้หรือเปล่า เด็กๆเป็นผู้ตอบ โอเคไหมตั้งสติดีๆนะคะไม่อันนี้ไม่ได้บอกเด็กๆนะคะบอกตัวเองนะคะ บอกคุณครูมินนี่เองค่ะ รูปทรงแรกค่ะ ขอเป็นน้องปลานะคะ ปลาเลยคะปลาดาว น้องปลาดาว คุณครูมินนี่พูดว่า Is it a diamond? Is it a diamond? เด็กๆตอบค่ะ เก่งมากค่ะ No, it isn't. No, it isn't. It's a star. It's a star. เยี่ยมมาก ขออีกอันหนึ่ง เอาเป็นรูปพีระมิดดีกว่าพีระมิดลูกนะ คุณครูถามว่า Is it a triangle? Is it a triangle? เด็กๆตอบค่ะ Yes, it is. Yes, it is. อีกอันหนึ่งคุณครูมินนี่ขอเป็นรูป นี่ดีกว่าลูก รูปนี้ดีกว่า พิซซ่าหนึ่งชิ้นนะคะ นี่ลูกพิซซ่าหนึ่งชิ้นลูกนะคะ นี่ลูกอันนี้พิซซ่า อันนี้คุณครูมินนี่นะคะ พิซซ่าที่เมืองฟลอปทรอปิกานะคะ ชิ้นโตมากเลย คุณครูมินนี่เนี่ยนะคะ ตอบว่า No, it isn't. No, it isn't. It's a triangle. It's a triangle. เด็กๆควรถามว่าอะไรลูก ระหว่าง A is it a triangle? Is it a triangle? หรือ B is it a star? Is it a star? ต้องถามว่า Is it a star? เพราะคุณครูตอบว่า No, it isn't ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นรูปสามเหลี่ยมจริงไหมไม่ใช่เป็นรูปดาวเนอะอ่ะ วันนี้ลูก ฝากการบ้านไว้นิดนึง ไปเจอสิ่งของต่างๆ รอบตัวนะคะ เด็กๆชี้เลยว่ามันใช่รูปนี้รูปนั้น ใช่ทรงนี้ทรงนั้นไหม ฝึกคุยกับเพื่อนเนอะเออ เราถามเพื่อนบ้างเพื่อนตอบเราอะไรเงี้ยลูกนะ ถามตอบกันลูกจะได้แบบเล่นๆกันนะช่วงพักกลางวันเนอะเผื่อแบบเราแบบมีเวลาว่างอะไรเงี้ยอุ้ยเราก็ไปหาของมาแล้วก็ถามว่าใช่รูปนี้หรือไม่ ตอบว่าใช่กับไม่ใช่ โอเคไหมคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมไปฝึกฝนเพิ่มเติมในหนังสือเรียน My English กันนะคะ เด็กๆ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education